สำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว ดำเนินการจัดทำโคกหนองนาโมเดล ในสไตล์กศน.จังหวัดสระแก้ว เป็นการน้อมนำศาสตร์พระราชาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแก่ประสบนิกรชาวไทย เป็นแนวคิดที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของวัฒนธรรมไทย เป็นแนวทางการพัฒนาที่ตั้งบนพื้นฐานของทางสายกลาง ความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตนเอง ตลอดจนใช้ความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตที่สำคัญต้องมีสติและความเพียร ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขในการดำเนินชีวิต ตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุชเทียนทอง ให้ดำเนินการขับเคลื่อนตามวาระเร่งด่วน ควิกวิน วาระที่ หนึ่ง ความปลอดภัยของผู้เรียน วาระที่ ห้า พัฒนาทักษะชีวิต และวาระที่ หก การศึกษาตลอดชีวิต โดยสำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว ได้บริหารจัดการส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษากศน.อำเภอในสังกัดทั้ง เก้า แห่ง ดำเนินการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ในสไตล์กศน.จังหวัดสระแก้ว ในการจัดการศึกษาของกศน.ใน สาม รูปแบบ คือ หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน บูรณาการการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้ง สาม ระดับ ได้แก่ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยให้นักศึกษากศน.ศึกษาผ่านการใช้สื่อเอกสารวิชาการ การประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา สู่ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ในสไตล์กศน.จังหวัดสระแก้ว ศึกษาด้วยตนเองผ่าน คิว อาร์ Code YouTube แหล่งเรียนรู้ทั้ง หกสิบแปด แห่ง และทำแบบทดสอบออนไลน์สำหรับผู้เรียนที่เรียนรู้ผ่านขั้นตอนตามที่กำหนดจะได้รับเกียรติบัตรและนับจำนวนชั่วโมงกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต มีการประกวดโครงงานโคกหนองนาโมเดล ในสไตล์กศน.จังหวัดสระแก้ว สอง การจัดการศึกษาต่อเนื่องใน สี่ กิจกรรม ได้แก่ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยบูรณาการสร้างช่องทางการประชาสัมพันธ์แหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ในสไตล์กศน.จังหวัดสระแก้วที่หลากหลาย เช่น จัดทำเป็นเอกสารทางวิชาการ ผลิตสื่อ โลอัพ ช่องทางอินเทอร์เน็ต โดยเชื่อมโยงกับ YouTube เป็นต้น จัดทำแบบทดสอบออนไลน์ และมอบเกียรติบัตรทางออนไลน์ จัดทำ คิว อาร์ Code แหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ในสไตล์กศน.จังหวัดสระแก้ว จำนวน หกสิบแปด โมเดล เพื่อให้สถานศึกษานำไปใช้ ให้ผู้สนใจได้เข้าถึงให้มากที่สุด และยังเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งเรียนรู้ของจังหวัดสระแก้ว การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดลในสไตล์กศนจังหวัดสระแก้ว เกิดนวัตกรรม สาม เรื่อง ได้แก่ หนึ่ง นวัตกรรมสื่อการเรียนรู้ด้วย YouTube และ Google Maps สอง การประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาสู่ต้นแบบโคกหนองนาโมเดลในสไตล์กศนจังหวัดสระแก้ว สาม การบูรณาการแหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดลในสไตล์กศนจังหวัดสระแก้วและการจัดการศึกษากศนเกิดประโยชน์ด้านการพัฒนาอาชีพแก่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ในจังหวัดสระแก้ว และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุชเทียนทอง ได้แถลงเป็นผลงานในหนังสือพิมพ์มติชนออนไลน์ ฉบับวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เห็นสมควรให้พัฒนางานต่อไป แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจังหวัดสระแก้ว ในรูปแบบสระแก้วโมเดล สำนักงานกศนจังหวัดสระแก้ว ได้ดำเนินการถึงขั้นตอน knowledge sharing การสร้างองค์ความรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และแบ่งปันความรู้ในด้านการพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษาจังหวัดสระแก้วร่วมกัน โดยการพัฒนาผู้บริหาร ครู ให้มีความรู้ด้านวิชาการ มีกระบวนการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ที่สอดคล้องกับหลักสูตรฐานสมรรถนะ ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพสำหรับผู้เรียน ครูมีศักยภาพสร้างผู้เรียนที่มีคุณภาพ สำนักงานกศนจังหวัดสระแก้ว มอบนโยบายให้สถานศึกษาดำเนินโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง วิถีชุมชน เพื่อสร้างอาชีพ ทักษะชีวิต พัฒนาชุมชนและสังคม ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น งานบุญประเพณีบายศรีสู่ขวัญข้าว หรือประเพณีบุญประทายข้าว ณ ไร่พุทธเกษตร สวนฮักนาแพง สำนักปฏิบัติธรรมป่าโมกธรรมาราม ตำบลหนองสัง อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เพื่อนำข้าวเปลือกที่ได้จากการรับบริจาคนำไปเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียน และส่วนหนึ่งนำข้าวเปลือกไปขายเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงในท้องที่อำเภออรัญประเทศ